สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก เหมือนเป็นปริศนาเศรษฐกิจเลยค่ะ คือลองนึกภาพตามนะคะ มีรายงานออกมาสองชิ้น ในเวลาที่แบบไล่เลี่ยกันมาก ชิ้นแรกมาจากฝั่งรัฐบาล บอกว่าเรากำลังขับรถออกจากหล่มได้สำเร็จแล้ว ทุกอย่างกำลังดีขึ้น แต่แป๊บเดียวค่ะ มีรายงานอีกชิ้นจากฝั่งธนาคาร บอกว่ารถคันเดียวกันนี่แหละกำลังจะวิ่งช้าที่สุดในรอบ สามสิบ ปี แถมยังจะช้าที่สุดในภูมิภาคอีกด้วย
ครับ มันเป็นภาพที่แบบขัดกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เหมือนเราดูหนังคนละม้วนกันอยู่เลย ซึ่งประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ ตกลงแล้ว ภาพไหนคือภาพจริงกันแน่ หรือว่าทั้งสองภาพมันเป็นความจริงคนละด้านกัน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย อาจจะน่ากังวลกว่าการมีแค่ข่าวร้ายข่าวเดียวด้วยซ้ำไปนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากหลักฐานชิ้นแรกก่อนเลยดีกว่า เรื่องเล่าจากฝั่งรัฐบาลที่บอกว่าภารกิจกู้รถให้พ้นหล่มเนี่ยสำเร็จแล้ว ย้อนกลับไปช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสซึ่งตอนนั้นท่านเป็นทั้งรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีคลังด้วย ท่านใช้คำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยนะคะว่าเศรษฐกิจไทยตอนนั้นเหมือนรถที่ติดหล่ม
ซึ่งก็ก็ไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะครับ เพราะว่าตัวเลขคาดการณ์ จี ดี พี ตอนนั้นนะครับ มันถูกปรับลดลงมาเรื่อยๆเลย จากที่เคยคาดการณ์ว่าจะโตได้สัก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ก็ลดมาเหลือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะไหลลงไปอีกนะครับ อาจจะเหลือแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำถ้าถ้าไม่ได้ทำอะไรเลย มันคือภาวะที่ความเชื่อมั่นกำลังแบบดิ่งลงเร็วมาก
ใช่ค่ะ แล้วรัฐบาลก็เลยต้องออกมาตรการแบบเร่งด่วนสายฟ้าแลบที่เรียกว่า Quick Big Win คือต้องชนะให้เร็วชนะให้ใหญ่ในเวลาแค่ เจ็ดสิบสาม วันเท่านั้นเอง
ครับ และวิธีที่เขาเลือกใช้ก็ฉลาดมากนะครับ คือการหยิบเอาของเก่าที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
คนละครึ่ง
ใช่เลยครับ คนละครึ่ง เอามาปัดฝุ่นใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่า คนละครึ่ง plus
การใช้แพลตฟอร์มเดิมที่คนคุ้นเคยนี่มันดีตรงที่ไม่ต้องเสียเวลาสอนคนใช้ใหม่เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือทุกอย่างมันเดินหน้าได้ทันทีเลย คนกว่า ยี่สิบ ล้านคนพร้อมใช้ พอรัฐบาลอัดฉีดเงินเข้าไปปุ๊บ มันก็หมุนเข้าไปในระบบเศรษฐกิจได้แบบทันใจเลย ข้อมูลระบุว่าเฉพาะโครงการนี้โครงการเดียวนะครับ ก็สร้างเงินหมุนเวียนไปได้กว่า แปดหมื่น ล้านบาท
โห
แล้วพอนำไปรวมกับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างเที่ยวดีมีคืนอีก ก็คาดว่าจะอัดฉีดเงินเข้าระบบไปได้เป็นแสนล้านบาทเลยทีเดียวครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เหมือนในโครงการนี้มันจะมีเอ่อมีลูกเล่นซ่อนอยู่ด้วยที่ว่าให้เงินไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก คือเขาออกแบบมาเพื่อจูงใจให้คนเข้าสู่ระบบภาษี ใครที่ยื่นแบบภาษีอยู่แล้ว จะได้เงิน สองพันสี่ร้อย บาท แต่ถ้าใครที่ยังอยู่นอกระบบก็จะได้ สองพัน บาท
อ๋อ
ครับ มันเหมือนเป็นการให้รางวัลคนที่อยู่ในกติกา แล้วก็กระตุ้นให้คนอื่นๆ อยากจะเข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้น
แล้วก็ยังมีการจัดอบรม upskill reskill ให้พ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการด้วย ซึ่งฟังดูก็ดีนะคะ แต่ก็มีคำถามเหมือนกันว่า มันได้ผลในวงกว้างแค่ไหน หรือเป็นแค่เหมือนของแถมสวยๆ ที่แนบมากับนโยบายเฉยๆคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือต้องยอมรับว่าในภาพใหญ่นะครับ มันคือมาตรการกระตุ้นระยะสั้นเป็นหลัก แต่การพยายามสอดแทรกเรื่องการดึงคนเข้าระบบภาษี หรือการเพิ่มทักษะให้ร้านค้าเล็ก ๆ เนี่ย แม้ว่ามันจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ก็ถือเป็นความพยายามที่จะเชื่อมโยงเอ่อยาแก้ปวดเฉพาะหน้า เข้ากับการสร้างภูมิคุ้มกันในระยะยาว ซึ่งมันก็ดีกว่าการให้เงินไปเฉยๆ โดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
โอเคค่ะ พอเข้าใจได้ แล้วหลังจากที่รัฐบาลมองว่าดึงรถขึ้นจากหล่มได้แล้ว เขาก็มีแผนระยะยาว สี่ ปีข้างหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่เรียกว่านโยบาย สิบ พลัส ตั้งเป้าใหญ่เลยว่าจะดัน จี ดี พี ให้โตเกิน สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีให้ได้
ค่ะ ซึ่งก็มีโครงการที่ฟังดูครอบคลุมดีมากเลยทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ plus เศรษฐกิจสีเขียว plus Digital เอ ไอ plus ไปจนถึงสูงวัย plus คือถ้าเราฟังแค่นี้ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะสดใสมีแผนชัดเจน
ครับ ถ้าเราหยุดการสืบสวนของเราไว้แค่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือข่าวดี รัฐบาลแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็ว แล้วก็มีแผนสำหรับอนาคตรองรับไว้เรียบร้อย แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะสิครับ
นั่นนะสิคะ เพราะพอเราพลิกไปดูหลักฐานชิ้นที่ สอง ซึ่งโผล่มาในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แค่ไม่กี่สัปดาห์ให้หลังเท่านั้นเอง รายงานจากสมาคมธนาคารไทย กลับฉายภาพที่เหมือนหนังคนละเรื่องไปเลย ที่ช็อกที่สุดก็น่าจะเป็นตัวเลขคาดการณ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่แหละค่ะ ที่เขาบอกเลยว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นจริง นี่คือครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีเลยนะคะ ที่ไม่นับช่วงวิกฤตที่เราจะโตต่ำขนาดนี้
และที่น่าเจ็บใจกว่านั้นคือ เขาคาดว่าเราจะโตต่ำที่สุดในภูมิภาคด้วย
โห
ครับ เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม มาเลเซีย หรือแม้แต่สิงคโปร์ มันเลยเกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ขึ้นมาเลยครับว่าทำไม ทำไมมุมมองมันถึงต่างกันได้ขนาดนี้
แล้วคำตอบมันคืออะไรคะ ทำไมฝั่งธนาคารถึงมองโลกในแง่ร้ายขนาดนั้น
เพราะว่ารายงานของฝั่งธนาคารนะครับ เขาไม่ได้มองแค่ว่าเราพ้นหล่มหรือยัง แต่มองไปข้างหน้าเลย ว่าถนนข้างหน้ามันเป็นยังไง และเขาก็พบว่าข้างหน้ามันมีทั้งพายุ มีทั้งหลุมบ่อขนาดใหญ่ที่รอเราอยู่ ซึ่งไอ้มาตรการระยะสั้นที่ผ่านมา มันอาจจะได้ช่วยให้เรารับมือกับอุปสรรคพวกนั้นได้เลย เขาเรียกรวมๆว่าเป็นความท้าทายรอบด้านครับ
ความท้าทายรอบด้าน มีอะไรบ้างคะ พอจะแยกให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
แบ่งเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ ได้เลยครับ กลุ่มแรกก็คือปัญหาเก่าที่เราซุกไว้ใต้พรมมานาน หรือปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราพูดกันมาตลอด แต่ก็ยังแก้ไม่ได้สักที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจนอกระบบที่มีขนาดใหญ่มาก
เศรษฐกิจนอกระบบนี่มันเหมือนกับร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยหน้าปากซอยที่ขายดีมาก แต่รับแค่เงินสดกับสแกนจ่ายเข้าบัญชีส่วนตัวแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ภาพนั้นเลยครับ นั่นคือเศรษฐกิจขนาดมหึมาที่รัฐมองไม่เห็น เก็บภาษีไม่ได้ แต่มีอยู่จริง แล้วก็ยังมีปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงจนน่ากลัว และที่สำคัญที่สุดคือ ความสามารถในการแข่งขันของประเทศเรา ในโลกยุคใหม่ที่มันถดถอยลงเรื่อยๆ
อืม นี่คือปัญหาเก่าที่ยังแก้ไม่ตก
ครับ
โอเคค่ะ นั่นคือกลุ่มแรก เหมือนปัญหาในบ้านที่ยังจัดการไม่ได้ แล้วกลุ่มที่สองล่ะคะ
กลุ่มที่ สอง คือ พายุลูกใหม่จากนอกประเทศที่กำลังซัดเข้ามา อันนี้เราควบคุมไม่ได้เลย เรื่องแรกที่หนักที่สุดคือ เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยครับ เงินบาทแข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปีครึ่ง เมื่อเทียบกับดอลลาร์ และที่น่าตกใจคือ แข็งค่าที่สุดในรอบ ยี่สิบแปด ปี เมื่อเทียบกับสกุลเงินของประเทศคู่แข่งทางการค้าของเรา
ยี่สิบแปด ปี โห นั่นมันนานกว่าที่คนรุ่นใหม่หลายคนทำงานมาทั้งชีวิตอีกนะคะ แปลว่าผู้ประกอบการยุคนี้ แทบไม่เคยเจอสภาวะที่เสียเปรียบคู่แข่งขนาดนี้มาก่อนเลยสิคะ
หนักมากครับ โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กที่ไม่รู้จัก หรือไม่สามารถทำ hedging ได้
Hedging นี่มันเหมือนเหมือนการซื้อประกันความเสี่ยงค่าเงินไว้ล่วงหน้าอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ คือถ้าเป็นบริษัทใหญ่ ๆ เขาก็จะซื้อประกันตรงนี้ไว้ พอค่าเงินผันผวนก็ไม่เจ็บตัวมาก
อ๋อ แต่รายย่อยนี่คือรับไปเต็มๆเลย
เต็ม ๆ เลยครับ ลองนึกภาพคนทำสวนทุเรียนส่งออกไปจีน อยู่ดีๆ รายได้ที่เป็นเงินบาทหายไป สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งที่คุณภาพเท่าเดิมขายได้เท่าเดิม แค่เพราะอัตราแลกเปลี่ยนมันเปลี่ยนไป แบบนี้คือเจ็บตัวหนักจริง ๆ ครับ
อืม
นอกจากเรื่องค่าเงินแล้วก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์โลกที่กำลังแบ่งขั้วชัดเจนขึ้น แล้วก็เศรษฐกิจโลกโดยรวมที่กำลังชะลอตัวลง ทั้งอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น จีน โตช้าลงกันหมดเลย
น่าสนใจค่ะ เท่ากับว่าเรามีทั้งปัญหาเก่าในบ้านที่ยังแก้ไม่ได้ แล้วก็มีพายุลูกใหม่จากนอกประเทศซัดเข้ามาอีก แต่ที่น่ากังวลกว่าคือรายงานยังชี้ด้วยว่า มีปัญหาที่เราสร้างขึ้นมาเองภายในประเทศซ้ำเติมเข้าไปอีกด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ นั่นคือกลุ่มที่ สาม ปัจจัยภายในที่มาซ้ำเติม ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ที่ดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และความเสี่ยงที่การเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐอาจจะล่าช้าจากการเลือกตั้ง ซึ่งอาจทำให้การลงทุนใหญ่ ๆ ของประเทศต้องสะดุดไป พอเอามารวมกันทั้ง สาม กลุ่มมันเลยกลายเป็นภาพที่น่ากังวลมากครับสำหรับอนาคต
ภาพรวมแบบนี้แล้ว มันเหมือนกับว่ามาตรการ Quick Big Win ของรัฐบาลเป็นแค่การสูบน้ำออกจากเรือที่กำลังรั่ว แต่รายงานของฝั่งธนาคารกำลังบอกเราว่า นอกจากเรือจะรั่วแล้ว ข้างนอกยังมีพายุอีกด้วย การสูบน้ำออกอย่างเดียวคงไม่พอ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญเลยค่ะว่า แล้วทางออกที่แท้จริงมันคืออะไร โดยเฉพาะสำหรับรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามา เพราะมีเสียงเตือนดัง ๆ จากนักเศรษฐศาสตร์หลายคนเลยว่า ให้ระวังนโยบายแจกเงินให้ดี
ถูกต้องครับ เพราะการแจกเงินมันเหมือนการให้ยาแก้ปวด คือช่วยบรรเทาอาการได้ชั่วคราว แต่มันไม่ได้รักษาสาเหตุของโรค และถ้าให้บ่อยๆ คนไข้ก็จะติดยาแก้ปวดซึ่ง ข้อเสนอจากฝั่งนักวิชาการและนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ มุ่งไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับ คือถึงเวลาที่ต้องปฏิรูปเชิงโครงสร้างหรือ พูดง่ายๆ คือการผ่าตัดใหญ่เสียที
ๆ แล้วมีข้อเสนออะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
มีหลายแนวทางที่น่าสนใจมากครับ อย่างคุณพิพัฒน์จากกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรเขาชี้เลยว่าเราต้องมีโมเดลการพัฒนาประเทศที่ชัดเจน ทั้งการพัฒนาอุตสาหกรรม การพัฒนาคน ไม่ใช่แก้ปัญหากันไปเป็นครั้งครั้งๆขณะที่คุณบุรินทร์จากศูนย์วิจัยกสิกรไทย เสนอแนวทางที่ท้าทายและน่าสนใจมาก คือให้เราดึงดูดการลงทุนและคนเก่งที่มีทักษะสูงจากต่างประเทศ เข้ามาทำงานในไทยเลย เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานมีฝีมือ
แนวคิดเรื่องดึงดูดคนเก่งจากต่างประเทศนี่น่าสนใจมากนะคะ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันว่า ถ้าเราไม่แก้ปัญหาพื้นฐานในประเทศก่อน เช่น ระบบการศึกษา หรือความไม่แน่นอนทางการเมือง ต่อให้ลดภาษีเหลือศูนย์เลย คนเก่งๆ เขาก็อาจจะยังเลือกไปสิงคโปร์หรือดูไบอยู่ดี ประเด็นนี้มองว่าอย่างไรคะ
เป็นข้อโต้แย้งที่มีเหตุผลมากครับ คุณบุรินทร์เองก็เสนอว่าเราอาจจะต้องถึงขั้นปรับโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของเรา ให้แข่งขันกับประเทศเหล่านั้นได้ ซึ่งมันก็สะท้อนว่าการจะดึงดูดคนเก่งได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ต้องทำทั้งแพ็กเกจ
อ๋อ
ครับ ทั้งเรื่องภาษี สภาพแวดล้อมในการทำงาน และคุณภาพชีวิตโดยรวมด้วย ในขณะที่คุณยันยงจาก เอส ซี บี และ ไอ ซี ก็มองในมุมที่ประนีประนอมกว่า คือเขายอมรับว่าการกระตุ้นระยะสั้นยังจำเป็นอยู่ แต่ต้องทำแบบพุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่เดือดร้อนจริง ๆ และที่สำคัญคือต้องเชื่อมโยงกับการเพิ่มศักยภาพในระยะยาวด้วย
เช่น ให้เงินช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี พร้อมๆ กับการบังคับให้เขาเข้าคอร์ส Reskill Upskill ไปด้วยเลยแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ซึ่งแนวคิดทั้งหมดนี้ก็ดูจะสอดคล้องกับข้อเสนอของภาคเอกชนที่เขาพยายามผลักดันกันมาตลอดผ่านเวทีกกรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผ่านไว้ที่กกร
กกรนี่คือการรวมตัวของ สาม องค์กรใหญ่ของภาคเอกชน ทั้งสภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรม แล้วก็สมาคมธนาคารไทย เรียกว่าเป็นเสียงที่ดังที่สุดของฝั่งธุรกิจในประเทศเลยก็ว่าได้
ถูกต้องครับ และข้อเสนอหลักของพวกเขา คือแนวทาง Reinvent Thailand หรือการยกเครื่องประเทศไทยครั้งใหญ่ ซึ่งหัวใจของมันคือการทำ regulatory guillotine
กิโยตินกฎระเบียบ ฟังดูน่ากลัวนะคะ แต่จริงๆ คือการตัดทิ้งกฎระเบียบเก่าๆ ที่ล้าสมัยไม่จำเป็น ที่เป็นเหมือนโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งการทำธุรกิจมานานใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือการยกเลิกกฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคต่อการทำมาหากินของผู้คน แล้วก็เน้นการแก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืน และการดึงเศรษฐกิจนอกระบบให้เข้ามาอยู่ในระบบให้ได้มากที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้คือการผ่าตัดใหญ่ เพื่อปลดล็อกศักยภาพของเศรษฐกิจไทยที่ถูกพันธนาการไว้มานาน
พอฟังจะมาทั้งหมดแล้วภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ จากตอนแรกที่เรามีแค่สองรายงานที่ขัดแย้งกัน ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันคือเรื่องเดียวกัน ด้านหนึ่งคือความพยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยยาแก้ปวด กับอีกด้านหนึ่งคือโรคเรื้อรังที่ซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งต้องการการผ่าตัดใหญ่ที่เจ็บปวดและใช้เวลานานกว่ามาก
ซึ่งนี่คือทางสองแพร่งที่ท้าทายผู้กำหนดนโยบายในอนาคตอย่างยิ่งเลยครับ ว่าจะสร้างสมดุลระหว่างการให้ยาแก้ปวดเพื่อประคองอาการ กับการตัดสินใจลงมือผ่าตัดใหญ่ เพื่อรักษาให้หายขาดได้อย่างไร เพราะถ้าให้แต่ยาแก้ปวดไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งโรคก็อาจจะกำเริบจนรักษาไม่ไหว แต่ถ้าจะผ่าตัดใหญ่เลย คนไข้อาจจะทนความเจ็บปวดไม่ไหวเหมือนกัน การหาจุดสมดุลตรงนี้แหละครับ คือศิลปะของการบริหารเศรษฐกิจ
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพมากค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่ถูกจุดขึ้นมา และน่าสนใจมาก อยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อ
เชิญเลยครับ
ที่ผ่านมาเรามักจะพูดถึงนโยบายการเงิน การคลัง การดึงดูดเม็ดเงินลงทุน แต่มีนักเศรษฐศาสตร์หลายคนเริ่มชี้ไปในทางเดียวกันว่า ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในโลกยุคใหม่ อาจจะไม่ใช่เงินทุนหรือ capital อีกต่อไป แต่คือคนเก่งหรือ talent บุคลากรทักษะสูง ในขณะที่ประเทศอื่นทั่วโลกกำลังเปิดศึกแย่งชิงคนเก่งกันอย่างดุเดือด คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ประเทศไทยต้องทำอย่างไร จึงจะสามารถเปลี่ยนตัวเองจากแค่ประเทศที่รอรับการลงทุน ให้กลายเป็นแม่เหล็ก ที่ดึงดูดบุคลากรชั้นนำจากทั่วโลกให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอนาคตของประเทศเราได้